สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย เอิมสมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป มึงเป็นไข่เอาขี่รถชนเสา มึงไข่เรียบร้อยแตก สวัสดีท่านที่ชอบการทำลายล้าง การทำลายสิ่งของต่างๆ ความรุนแรง บอกเลยดูคลิปนี้นะ บอกเลย ใครที่ชอบความรุนแรงการทำลายล้างอะไรที่มันซาดิสซาดิส <laughs> มาสวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox โหมด WarTycoon เอากูโดดเมื่อกี้เลื่อนกูลดเลย มานะครับผมวันนี้ผมจะพามาเล่นรถ เอ็ม หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด Gradient นะครับผมหนึ่งกี่ตัวไม่รู้จำไม่ได้นะครับผมมันเป็นรถที่แบบยิง safe zone ได้ดีมากๆนะท่านผู้ชม สิ่งที่จะได้รถคันนี้มาก็คือไปหาชิ้นส่วนนะเว้ยให้ครบสี่ชิ้นนะ ใน map นี้โอเคผมก็ได้ทำคลิปไว้แล้ว ผมก็ได้พูดไว้หลายครั้งแล้วโอเคก็ไปหาดูได้นะคลิปผมทำไปแล้วโอเคผมจะพามาเล่นนะครับผมผมยังไม่เคยเล่นเลยเว้ยแต่มันเป็นรถที่ยิง safe zone ได้ดีมากเลยนะท่านผู้ชมโอเคผมไม่ได้โม้นะก่อนจะไปเล่นฝากกดไลค์ให้ถึงเก้าไลค์ได้ไหมครับผม มันจะมีกระสุนเจาะเกราะกับกระสุนปืนกลธรรมดานะเว้ยซึ่งมันเป็นกระสุนที่แรงมากนะครับผมยิงคนก็ได้ยิง safe zone ก็ดียิงอะไรก็ได้ยิงอะไรก็ดี <laughs> มันเป็นรถสำหรับการพังฐานชาวบ้านเขานะท่านผู้ชมมันจะมีกระสุน จะอธิบายเรื่องกระสุนมันจะมีกระสุนธรรมดานะซึ่งกระสุนอันนี้มันเบามากเลยแต่มันเหมาะสำหรับการยิงคนมากเลยนะและกระสุนอีกอันหนึ่งมันจะเป็นกระสุนแต่ลั่นไม่เร็วนะแต่มันเป็นกระสุนเจาะเกราะที่แบบดูดิ มันยิงประตูชาวบ้านเขาแตกแหลกสลายได้ภายในไม่กี่วินาที <laughs> และยิงคนก็สบายมาก แบบเวลาเราจะเอาไปยิง safe zone จะโอ้ย เวลาเราจะเอาไปยิง safe zone ชาวบ้านเขานี่เราแทบจะไม่ต้องแบบ รอกระสุน cooldown เราสามารถยิงสลับกันได้เลยนะท่านผู้ชมยิงหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองสลับกันได้นะอย่างเช่นผมยิงสองใช่ไหมโอ้โหดูดิ safe zone แตกแบบเร็ว ผมกดสองใช่ไหมสองหมดแล้วกดหนึ่งต่อนะท่านผู้ชมแทบจะไม่ต้องรอเวลา cooldown เลยนะ อันนี้คือข้อดีของมันนะไปดูดิยิงได้แบบ แต่ความถึกก็อยู่ระดับกลางๆนะครับผมเห็นไหมเราสลับกันยิง safe zone แบบนี้ <laughs> เป็นการสลับยิงที่แบบ แทบจะไม่ต้องเติมกระสุนเลยไหมหนึ่งหมดสองก็เติมเสร็จเป็นไง safe zone แตก เป็นรถทำลายล้างที่ป่วนประสาทชาวบ้านเขาได้ดีมากนะท่านผู้ชมบอกเลย เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปไล่ยิงคนแต่ไม่รู้ว่าจะเอาไปไล่ยิงใครทำไมมันเงียบจังวะ ในเซิร์ฟก็มีคนนะ ให้พวกมึงไม่ทำอะไรกันเลยเหรอเว้ยสงครามอยู่แต่บ้านแต่ช่องไม่ออกไป สู้รบอะไรกันเลยเหรอฮะพวก WarTycoon อยู่ไหนกันหมดเอ่ยจุดกลางก็ไม่มีคนไปยึด <laughs> ฐานทัพก็เงียบ ถ้าพวกเองอยู่แบบเงียบๆข้าจะไปกวนละกันเฮ้ยเฮ้ยเหมือนใครยิงอะไรอยู่ไหนอะเฮ้ยเฮ้ยป้อมปืน ป้อมปืนป้อมปืนแรงมากนะผู้ชมอย่าไปสู้มันนะ ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปสู้กับป้อมปืนถ้าไม่จำเป็นแต่ตอนนี้ผมจำเป็น แต่ผมก็ยิงมันไม่ได้อยู่ดีมันหลบอยู่นู่นมันหลบอยู่หลังเวรกรรมรถจะระเบิดโอ้โห บอกเลยไม่สู้ป้อมปืนนะท่านผู้ชมไม่เอาไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวจริงๆป้อมปืนนี่ท่านผู้ชมคือผมหมั่นไส้ป้อมปืนเมื่อกี้ไปผมขอฝาก ฝากของของขวัญให้เขาได้ปะ <laughs> ของขวัญกูก็คือนี่ <laughs> มีนิวเคลียร์ฐานทัพสีม่วงใช่ไหมเมื่อกี้นี่กับตันดากอนมึงโดน หนึ่ง เอ็ม ปลายนิวเคลียร์ลูกพ่อ ไปล่อมันซะ โอเคเราก็ยิงนิวเคลียร์ไปปล่อยให้นิวเคลียร์มันบินไปตามธรรมชาติของมัน ไหนวันเรามาดูการเดินทางของนิวเคลียร์เรานี่ไม่ค่อยได้ดูอะไรแบบนี้เลย นี่ไปแล้วนิวเคลียร์ลูกพ่อฮ่าฮ่า มาเราก็มาเล่น เอ็ม หนึ่งหนึ่งเจ็ด เราต่อท่านผู้ชมน่าจะได้คิวนะเฮ้ยกู spawn รถติดหัวกูมาเรามาเล่นรถเราต่อนี่บั่นไส้มึงอยู่บนป้อมปืนเหรอ <laughs> หนึ่งคิวสวัสดีเพื่อนบ้านบ้านใกล้กันนะเนี่ยเรานี่แต่นายทำไมไม่เห็นนายนายทำอะไรอ่ะนายทำไมเงียบจังรู้สึกว่าทำไมคนเขาไม่ค่อยออกรบอะไรกันเลยว่ามันดูเงียบๆเงาๆยังไงไม่รู้เว้ยตอนนี้ผมก็ได้ทำการย้ายเซิร์ฟเพื่อมาหาคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมกับผมนี่ไงเขาอยู่นี่เฮ้ยมันยิงนิวเคลียร์เฮ้ยมันกำลังยิงนิวเคลียร์เลยท่านผู้ชมพังบ้านมันพังประตูพังประตูเฮ้ยเฮ้ยมันเปิดประตูแล้วท่านผู้ชมมันจะเอาอะไรมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมันใจมันใจมากเลยมันจะใส่เดี่ยวกับเราแบบนี้เลยเหรอ ใส่เดี่ยวกับกราเดียนแบบนี้เลยเหรอเฮ้ยมันจะ spawn รถมันหรือเปล่า เอ็งจะมาใส่เดี่ยวกับกราเดียนแบบนี้ไม่ได้เอ็งจะมาใส่เดี่ยว เอ้ยเอ้ยมันขว้างระเบิดมา มันขว้างระเบิด นี่นี่เอ็งจะมาสู้หนึ่งหนึ่งกับกราเดียนนะนี่กูก็มีควันเวรกรรม เอ็งบังอาจเอาปืนมาสู้กับกราเดียนลูกพี่ได้ยังไงนี่ไอ้น้องมานี่เด้อ ยัดเข้มันเอา snipe มันจะกะจะยิงทะลุผมเลยปะเนี่ย กะจะยิงเฮ้ยเฮ้ยอะไรรถอะไรวะเนี่ย skin อะไรอีกเนี่ย มาท่านผู้ชมเราจะใส่กับคันนี้นี่กระสุนเจาะเกราะ แต่คันนี้มันมี bomb ด้วยนะท่านผู้ชมระวังระวังนี่ยิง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  missile อะไรไม่กลัวพี่ถึกไอ้น้องเองมาดิ เอ พี ซี เหรอ นี่แตก skin อะไรมันทำไมมันอะไร เฮ้ยไอ้นี่มันยังสู้เว้ยเฮ้ยมันจะ spawn รถออกมาสู้กับเราด้วยว่ะ โอ้โหเอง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 ไม่มาสู้แต่ทีแรกเย็ดเคมันเอาคันเดียวกันมาเวรกรรมกูหนีก่อนได้ไหมเนี่ย เลือดผมน้อยกว่ามันท่านผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีกราเดียนสามคันเหรอ แล้วใครเป็นใครวะเนี่ยผมน่าจะแตกก่อนเพื่อนนะท่านผู้ชม <laughs> เรียบร้อย เฮ้ยไหนว่ากราเดียนมาอีกดิสักยกอีกสักยกไหมน้อง เฮ้ยมีคันหนึ่งแตกแล้ว อีกคันหนึ่งยังรอดอีกคันหนึ่งยังรอด คันนี้มันรอดไปได้ไง นี่ยิงยิง เฮ้ย เฮ้ยมันฉลาดว่ะมันกระโดดลงรถไม่รอดมึงไม่รอด <laughs> กระโดดลงรถแล้วไงอ่ะเออเอาดิ นี่นี่ <laughs> โอ้โหคอปเตอร์เต็มท้องฟ้า มันเล็งผมแน่นอน เอ็ม ไอ ยี่สิบสี่ เอ็ม ไอ ยี่สิบสี่ <laughs> ใจเย็นใจเย็น มึงกะจะใส่มาดี เอ็ม ไอ ยี่สิบสี่เหรอแล้วไงอะแล้วไงแล้วไง เอ็ม ไอ ยี่สิบสี่แล้วไงมึงเสียหลักเรียบร้อยนี่ระเบิด เอ็ม ไอ ยี่สิบสี่แล้วไงอะเออเสียหลักเองอยากยิงเองเสียหลักเอง <laughs> กูไม่กลัวมึงหรอกสวัสดีเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มันสร้างฐานอะไรแปลกๆวะทำไม <laughs> ไม่ใส่กำแพงเหรอนายทำไมไม่ใส่กำแพงฮะ ทำไมนายไม่ใส่กำแพง ทำไมนายไม่ใส่กำแพง <laughs> ทำไมนายไม่ใส่กำแพงหนึ่งคิวเน้นๆเลยนายฮะ สร้างฐานทำไมไม่ใส่กำแพงดีๆเข้าใจปะนายทำไมไม่ใส่กำแพงดีๆนายทำไมไม่ใส่กำแพง <laughs> ไปไหนละ ทำไมไม่ใส่กำแพงเหรอฮะนายไปไหนนายทำไมไม่ใส่กำแพงมึงจะไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่สู้นี่ <laughs> ไม่รอด วันที่แสนจะท้องฟ้าสดใส แดดโคตรร้อนเลยทั้งชีวิตจริงและในเกมเฮ้ยโดรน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  โดรน โดรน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 แต่โดนโดรนเราเราก็เจ็บพอสมควรนะโดรนแรงมากนะแบบนี้นะผู้ชมบอกเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโดรนมันใกล้แตกแล้วแล้วใครยิงอะไรอยู่ไหนวะ เอาดิมึงจอดยิงกูเหรอนี่แตกระเบิดไปเลยเจ้าของมันอยู่ไหนวะเฮ้ยสวัสดีนายทำอะไรอะสปาวรถมาทำไมอะ คนไม่อยู่นี่หว่าเฮ้ยนี่ไงเห็นแล้ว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 เน้นเน้นอู้ อู้เดี๋ยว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 ใครยิงอะไรมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอาโดรนมาอีกแล้วเหรอ มึงเป็นอะไรกับกูปะเนี่ย เดี๋ยวทำไมมึงสปาวได้ต่อเนื่องวะเฮ้ยปกติโดรนมันต้อง cooldown ไม่ใช่เหรอมึงมึงทำไมไม่ cooldown เลยเหรอเพื่อน มึงไม่ cooldown เลยเหรอ เลยแล้วประเด็นคือผมยิงมันไม่โดนเลยนะ โอ้ โอ้ โอ้ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเวรกรรมกูโดนไล่บี้ตลอดเลยเอ้ยเฮ้ยแล้วใครเนี่ยมาทำอะไรอยู่นี่ ขอค่ายนี่ก่อนได้ไหม ขอค่ายนี่ก่อนได้ไหมก่อนจะไม่รอด แล้วประเด็นคือมันไม่เอาคนอื่นเลยมันจะเอาแต่ผมอย่างเดียวเลยใช่ปะ เอ้ยแล้วไอ้นั่นมันหนีไปไหนวะ รถผมจะแตกแล้วเวรกรรม โอ้นี่กลับบ้านโอ้ไอ้โดรนนี่มึงยิงกูจัง มึงเป็นใครกันแน่วะ มึงเป็นใครเดี๋ยวผมจำชื่อมันก่อนโอเคกูจำชื่อมึงได้ละเออกูลืมชื่อมันละเวรกรรม ไหนว่ามันชื่ออะไรวะเมื่อกี้นี่จำได้ W อะไรสักอย่างนี่ไง Regen Regen มึงเจอกู Eco ใช่ไหมเอาขนมไปกินไหมน้องบอกเลยช่วงนี้พี่อยากแจกขนมวะ Eco อยู่ไหนวะ เอาไปกินซะ <laughs> นิวเคลียร์ลูกพ่อเดินทางไปอีกรอบ เรียบร้อยนิวเคลียร์ผมกำลังเดินทางไปนะท่านผู้ชมบอกเลยบ้านมันแตกสลายขาดแน่นอน <laughs> ไม่รอด น่าจะฐานข้างหน้าผมนี่นะท่านผู้ชมอีโคใช่ไหมผมก็จำสีไม่ค่อยได้วะ เอามันออกจากฐานแล้วหรือเปล่าวะนี่นี่ใช่คนนี้ไหม มึงใช่ไหมเอาโดรนมายิงกูเนี่ยอ้าวคนละคน <laughs> เอลีเจนไม่รอดแต่ไอ้นี่ใครไม่รู้ เฮ้ยมึงไข่วะมึงเป็นไข่วะเอาขี่รถชนเสา มึงไข่เรียบร้อยแตก <laughs> มาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับ Gradient เอ็ม หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม ไปแล้วสำหรับการเล่น เอ็ม หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด ก็ถือว่าเป็นรถฟรีที่ดีเหมือนกัน ไปแล้วไปแล้วเอาไปขับเล่นต่อกัน